ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวายุภัทรฟาร์มนะคะมื้อนี้เนาะ เอาความสบายๆนะคะของพี่บิ๊กบอยนะคะ ก็ฝากสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ติดตามช่องของเรานะคะ สำหรับช่องของเฮาค่ะกับแบบวิถีชีวิตบ้านๆในการเลี้ยงควายเนาะเอาสบายๆตามสไตล์นะคะ ตามสไตล์ของการเลี้ยงของคอกเฮานะคะ ถึงเวลากะ ถ้าบ่ได้ไปไสถ้าบ่ติดธุระจริงๆจังๆนะคะ ถึงเวลาประมาณ4 โมงเช้าค่ะ ออกมาปล่อย ให้เพิ่นได้ออกมาแทะเล็มออกมานอนบวกนอนตมนะคะ ออกมาเล่นตาม สิ่งที่เขามักเนาะเพราะว่าควายเขามักเล่นขี้ตมค่ะ มักนอนตมนอนโคลนเนาะมักส้นมักห่าน หลังจากนั้นเขาก็ลงไปนอนน้ำนะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับนิสัยของควายเนาะ ขังคอกหลายกะเหมือนว่าเขาขันบ่ได้ออกกำลังกายนะคะกล้ามเนื้อเขาก็บ่ขยายเท่าที่ควรนะคะสำหรับควายเนาะ ตามที่เฮานะคะ ตามที่เราเลี้ยง ตามที่เฮาเลี้ยง ตามที่เฮาสังเกตเบิ่งก็เป็นประมาณนั้นจริง ๆนะคะ ยิ่งเป็น โอ้ยมือเจ้าเนาะเออเออ <laughs> ขี้ต้มลูกขี้ต้มขี้ต้ม <laughs> ถึงหน้ากล้องเมื่อละ <laughs> อันนี้คือไปส้นไปห้านแล้วแบบ เต็มที่แล้วนี่ <laughs> จังลงมานอนจังลงมานอนเกือกตมบัดนี้ <laughs> อ่ะน้อยๆนี่ก็มากหยอกเขาคักเด้ อ่ะยายหงไปอะไรยายหง มีหน้าเอ้ย ระวังน้ำเด้อลูกยายหงเราบ่มักเด็กหน่อยปานใดเด้อหั่นเจ้า อย่าหลงแม่บ่อยนะ <laughs> ในการเลี้ยงนะคะว่ามีกฎที่แน่นอนนะคะสำหรับคอกเฮาเนาะแต่ว่าสำหรับคอกอื่นเฮาก็บ่ฮู้นะคะ แต่สำหรับเฮาก็คือไม่มีอะไรที่เป็นกฎเกณฑ์ที่แน่นอนนะคะ เอาแบบสบายสบายสไตล์เรานะคะ อันนี้ เปียกมานึ่งมาเนิด เอาเต็มที่เลยลูก แบบนี้เราก็ไปอาบน้ำให้กันได้บัดนี้ <laughs> สำหรับปังๆก็อยู่นู่นนะคะ หลังฝนตกค่ะหลังฝนตกมีบวกมีอันนี้เขาเฮ็ดไว้แต่ของเขาเนาะเฮ็ดเกือบพากันเกือบบวกไว้ของพักของมันแล้วก็เขาก็มาเล่นของเขาเฮ็ดประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งควายนี่ถามว่าเป็นสัตว์ที่มีระเบียบ เขาบ่ได้เป็นสัตว์ที่แบบ มั่วขนาดนั้นเขาเป็นสัตว์ที่มีระเบียบนะคะซึ่งเป็นส่วนของไผของมันเลยตามที่เราสังเกตเนาะตามที่สังเกตมาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าคอกอื่นเฮาก็บ่ฮู้นะคะสิการันตีแบบว่าเป็นนิสัยเดียวกันกะบ่กล้าการันตีนะคะ แต่ว่าสำหรับเด็กๆภายในคอกของเรา สิเป็นแบบนี้นะคะนิสัยของเขา เหมือนว่าเขาสิมีขอบเขตของไผของมันเนาะ แต่มีความสุขแท้ยายหงเอ้ย เจ้าก็ได้ นี่คือวิถีชีวิตของชาวควายนะคะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ